ท้ายไปดูภาพน่ารักน่ารักของการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นี่เป็นสนามที่1ครับแข่งขันกันในวันนี้นะครับที่สนามกีฬากมลมีนักปั่นรุ่นจิ๋วตัวเล็กตัวน้อยเข้าประลองความสามารถกันตั้งแต่รุ่นอายุ1ขวบครึ่งถึง2ขวบ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับคือรุ่นเด็กชาย2ขวบ1เดือนถึง2ขวบ5เดือน อันดับหนึ่งในรุ่นนี้คือเด็กชายชนนทีสร้างคำครับสำหรับหนูน้อยขาไถสนาม2จะแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม ผู้ปกครองท่านใดที่สนใจจะให้ลูกหลานของท่านจะร่วมแข่งขันนะครับสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์สมาคมกีฬาจักรยาน www.thaicycling.or.th จนถึงวันที่ 16 ธันวาคม หรือสมัครแบบ Walk in ระหว่างวันแข่งขัน 14-16 ธันวาคม ภายในสวนกีฬากมลเขตหนองจอกก็ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ครับส่งกลับน้องเซนน้องตาลผมลาเลยสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่